ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับเกม The Sims Get to Work กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดร้านขายของกัน แต่ว่าจะไม่ใช่ร้านเดิมนะคะ จะเป็นร้านใหม่ที่อยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะ ร้านใหม่ที่ว่านี้เพิ่งจะโปรโมทกำลังโด่งดังในโซเชียลเลย ชื่อร้านว่า Central Value Shop นะคะ ทุกคนกำลังรอคอยการเปิดให้บริการ วันนี้ก็จะมาเปิดทำการเป็นวันแรกนะคะ เอาใจแฟนคลับก็เลยจะประเดิมเปิดบริการ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สำหรับเราก็จะมาดูกันว่าเปิด หนึ่งร้อย ชั่วโมงเนี่ยจะมีลูกค้ากี่คน เดี๋ยวเราไปดูภายในร้านกันก่อนนะคะ ร้านของเราจะขายทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นเบเกอรี่นะคะ อันนี้เบเกอรี่ก็คือเยอะมาก มีทั้งเค้กทั้งขนมโดนัทหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ที่สวยมาก เป็นดอกไม้นำเข้าจากต่างประเทศ รวมถึงนำเข้าจากนอกโลกด้วยนะคะ อันนี้ก็มีจัดช่อสวยมาก แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนการขายเสื้อผ้านะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศเหมือนกัน แล้วก็เป็นของที่ระดับห้าดาวเลยนะคะ ก็คือจะเป็นของที่แพงมากๆ ของทุกๆอย่างเนี่ยมีคุณภาพนะคะ อ่า อันนี้ประมาณนี้เสื้อผ้าก็ก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยมีสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายของร้านก็จะเป็นส่วนรูปภาพค่ะ จะมีระดับ Excellent จนถึง Masterpiece นะคะ จะมีคุณภาพรูปภาพสองระดับนี้สามารถเลือกซื้อได้เลย อันนี้คือบรรยากาศในร้านคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดเลยไหม ส่วนฤกษ์ในการเปิดร้านของเราก็คือตีหนึ่ง ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวเราทำการดูเช็คความเรียบร้อยอีกสักนิดนึงก่อนที่เราจะเปิดร้านกันแบบจริงๆนะคะ ร้านของเราไปดูฤกษ์ดูยามมาแล้ว ถ้าจะให้ธุรกิจดีต้องเปิดตอนตีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะคะ เราก็โอเพ่นค่ะ ทีนี้ก็จะรอลูกค้าที่จะมานะคะ ลองดูซิว่าคนแรกจะเป็นใคร เดี๋ยวเราปิดแท็กก่อนละกันนะคะ อ่า มันจะได้สบายตาขึ้น แล้วก็ระหว่างที่รอลูกค้าคนแรกมาเนี่ย เราก็จะแนะนำนิดนึงว่าในส่วนตรงนี้มันก็จะบอกว่าเปิดมาแล้วกี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะเปิดไปแค่สิบหกสิบเจ็ดนาทีเองนะคะ แล้วก็เราสามารถดูได้ว่าเราจะจ้างพนักงานคนไหนแบบไหนนะคะ เราจ้างได้สูงสุด สาม คน แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะเปิดร้านเป็นครั้งแรกวันแรก เราก็เลยมีโควต้าจ้างพนักงานแค่คนเดียว แต่ถ้าอยากจะปลดล็อกพนักงานคนที่สอง คนที่สาม เราก็จะต้องสะสม perk point ตรงนี้เพื่อเอามาแลกเป็นเหมือนตัวช่วย เพื่อที่จะปลดล็อกพนักงานคนที่สอง คนที่สาม อะไรอย่างนี้ ส่วน perk point นี้จะได้มาก็ต่อเมื่อเราคุยกับลูกค้า ถ้าตอนคุยกับลูกค้าเนี่ย คุยคุยไปมันก็จะเพิ่มมาทีละห้า perk point สิบ perk point แต่ถ้าคุยคุยแล้วลูกค้าซื้อเนี่ย มันก็จะได้เป็น สิบห้า perk point อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังทยอยมาแล้ว แต่ก็ดูดูเดินแบบ เหมือนง่วงๆนะคะ ก็คือตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเดินมาแบบง่วงๆหน่อย ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าร้านนะคะอ่ะเดี๋ยวทยอยให้เข้ามาในร้านกันก่อนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังจะเลือกชมสินค้านะคะ อันนี้ก็เป็น customer ส่วน socializer นี่ก็จะคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นคนที่มาดูร้านว่าร้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะไปลงโซเชียลไปพูดต่อทำให้ร้านเราปังเราดังขึ้น เราก็จะต้องบริการเขาให้ดีหน่อย แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมามา greet customer ก็คือมาต้อนรับลูกค้านะคะ เราก็จะคุยกับลูกค้าเยอะๆ ซึ่งเราก็ขายกันอยู่สองคนผัวเมียเนี่ยแหละ แต่ว่าจริงๆก็จะมีพนักงานที่เราจ้างด้วยนะ แต่ว่าเหมือนกับเขายังไม่มานะคะ เขาจะต้องมากี่โมงวะ เพิ่งจะเปิดร้านครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอย่างที่บอกว่าเราจะเปิดร้านหนึ่งชั่วเอ่อหนึ่งร้อยชั่วโมง แล้วในหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ยจะมีลูกค้าสนใจซื้อกี่คนนะคะ ส่วนไอ้หลอดหลอดสีฟ้าเนี่ยหมายถึงว่าเราคุยกับลูกค้าแล้วแหละ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย กำลังแบบเหมือน สนใจสนใจมากสนใจน้อยมันก็จะมีหลอดเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องกดคุยไปเยอะๆเรื่อยๆนะคะ มีลูกค้าสนใจแล้วคนหนึ่งนะคะ นางสนใจที่จะซื้อรูปภาพก็จะต้องรีบออกมา ring up ลูกค้านะคะ อย่าเพิ่งคุยกับคนอื่นมาคิดเงินลูกค้าก่อนเร็ว นะคะ ลูกค้าคนนี้ซื้อรูปภาพ แต่จะมาดูว่าเขาซื้ออะไรนะคะ
Yobaru, Hinar.
แต่จะบอกสองคนนี้เนี่ย
Uh-huh.
วาดภาพได้สวยมากเลยนะคะ
Uh-huh.
โอ้ยมือลั่น
Morna
อันนี้
Whiffa.
คือผลงานของพวกเขานะคะ
What? Krifalu, I'm a Beth.
อ่ะคิดเงินคิดเงิน
Soda Beb.
Uh, J Grats.
<laughs> Quintal.
รับอะไรดีคะ รับรูปไหนดี
Murinao Kujin.
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ่านางรับรูปนี้ซื้อรูปนี้ไปนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าจะมีลูกค้าคนที่สองคนที่สามนะคะ จะซื้อหรือเปล่า ตอนนี้ก็ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วเพิ่งจะขายได้คนเดียวเอง ขายดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงประวัติของสองคนนี้สักนิดนึงว่าเขาเป็นใครนะคะ ก็คือ ก็คือแคทเธอรีนกับเควินเนี่ยเป็นลูกคนรวยนะคะ รวยมากดูจากชุดก็ ก็รู้ว่า ว่าแบบรวยขนาดไหนนะคะ ถึงได้เปิดธุรกิจแบบนี้ แล้วของที่ขายก็จะเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็นอกโลก แล้วก็เป็นของที่แบบระดับพรีเมียม ระดับ วี วี ไอ พี มากๆเลยนะนะคะ คนนี้ก็แอบขโมยของกินอีกแล้ว ทำไมขโมยเก่งจังเลยเนี่ย หรือว่าเราไม่ได้กดขายอะ เราไม่ได้กดขายว่ะทุกคน ตู้นี้ทั้งตู้ ตายแล้วจะบอกว่าลืมกดขาย ลูกค้าก็หยิบหยิบกินน่ะ โอ๊ยขาดทุนตายเลยถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ อืม ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ไม่ยอมแน่ๆนะเนี่ย ไม่ยอมตัวเองนี่แหละ โกรธตัวเองนะถ้าทำแบบนี้ อ่า โอเค เราก็กดคิดว่ากดขายหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดู อันนี้เราก็ขายขายหมดแล้ว ไอ้ตู้นี้จำได้ว่ากดขายหมดทุกอย่างแล้ว นะคะ โอเค มิน่าล่ะ ทำไมถึงมีคนมาขโมยของกิน เพราะเราไม่ได้กดขายนั่นเอง เหมือนเราเอามาวาง เราก็ใครจะมาหยิบก็ได้นะ ทุกคนดูแม่ค้าของเราจะแปลงร่างเป็นตัวอวตารหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย ดูหน้าสิ คือแบบ เพื่ออะไร อ๋อ สงสัยว่านางจะป่วยนะคะ เราก็ เราก็มียา เดี๋ยวยาอยู่กับแฟน เดี๋ยวเอามาให้นาง แล้วนางก็กินยา เหมือนกับว่าทำงานหนักจนป่วยนะคะ แต่ก็เหมือนจะไม่รู้ตัว อ่า กินยาแล้วนะคะ ดูซิว่าจะหายไหม อ่า หายนะคะ ถ้าใครที่เล่นภาค Get to Work เนี่ย แล้วก็ทำงานเป็นหมอนะคะ ก็จะมียาเมดิซีนแบบเนี้ยเอามาทานนะคะ ซึ่งทั้งสองคน คนนี้ก็เหมือนจะจะป่วยอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังไหว ก็คือทั้งสองคนเนี่ยทำงานเป็นเป็นคุณหมอเป็นสตาฟอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เลยมียามีอะไรมากินส่วนตัวนะคะ ทีนี้จะมาบอกสูตรนิดนึงว่าคนนี้คือคือหลับใช่ไหม แต่ก็แบบว่าแอนซะแบบเต็มที่เลยนะคะ ก็จะแนะนำนิดนึงว่าด้วยความที่เราจะต้องเปิดร้าน หนึ่งร้อย ชั่วโมง ตัวนี้ผ่านไป ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว เราก็จะต้องมีการโดบยานะคะ ซึ่งมันก็คือสูตรโกงนั่นแหละ มาที่ซิม เดี๋ยวจะแนะนำนะคะ ก็คือกดชิป แล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่ง แล้วก็กดชีทนี้ แล้วก็กด make happy หลอดก็จะเต็มนะคะ อ่ะทีนี้สามีด้วยดูเหมือนจะไม่ไหว แต่ก็บอกไหวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จะเดินไปไหนล่ะ กดชิปแล้วคลิกซ้ายแล้วก็กดชีทนี้แล้วก็ make happy หลอดก็จะเต็มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรโกงนะ ก็ ก็ต้อง ต้องใช้แหละ เพราะว่า เพราะว่าทั้งสองคนต้องทำงานขายของร้อยชั่วโมง แต่มาแอบหลับแบบนี้แล้วทั้งที่โดบยาแล้วเดี๋ยวไล่ออกเลยนี่ ตื่น แล้วไปขายของ ทุกคนมีข่าวร้ายมาบอก มีลูกค้าเสียชีวิตที่ร้านของเรา แล้วจะมาตายอะไรที่ร้านของเราอ่ะ เพิ่งจะเปิดใหม่วันแรกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะทุกคนดูสิ ทำไมไม่ตายที่อื่น อ่า เดี๋ยวเราก็จะต้องมาให้ยมพบาลใช้ iPad ในการเช็คบาปบุญนะคะ ว่าจะส่งตัวไปนรกหรือสวรรค์ โอเค แล้วเราต้องทำยังไง เราก็ต้องทำลายสินะ โอเค ขายของต่อค่ะ แต่ที่ไม่อยากจะให้มาตายก็คือ มันจะเศร้า แล้วก็ขายของไม่ค่อยมีสมาธิ อาจจะเพราะว่ากลัวผีอะไรงี้เปล่า แต่เราก็ยังคงขายกันต่อนะคะ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ขายได้ หก คน คือเซ็งมากจริงๆอ่ะ จะขายได้อีกสองคนแหละ อ้าว คนนี้คิดเงิน อยู่ทั้งคู่เลย ทั้งสองจะต้องไปทำงานประจำนะคะ แต่เราจะโดดงานแล้วก็มาขายของกันรีบมา ไม่ต้องคุยแล้ว เราว่ามาไม่ทันหรอก ลูกค้าจะโกรธดูนะ เพิ่งจะเห็นไง เอ๊ะ หรือว่าถ้าทัน เย่ ยังทันอยู่นะคะ สามีของเราป่วยอีกแล้ว ต้องกินยา ยาเมียก็ต้องเอามาให้ เอามาให้ผัวนะคะ แล้วก็กินยา take medicine เร็วๆค่ะ อย่าเพิ่งคุย อ่า กินแล้ว กินแบบเร็วมาก อ่า หายแล้วนะคะ ส่วนภรรยาก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ก็แค่ปวดฉี่ ทุกคนตอนนี้ perk point ของเราก็ได้เป็นพันแล้ว เดี๋ยวเรามาปลดล็อกพนักงานคนที่สองกัน อ่า เดี๋ยวเรามาเลือกกัน เราจะเอาคนที่ขายเก่งนะคะ ก็คือคนนี้ แต่เอาจริงๆคนแรกอ่ะ ก็ยังไม่เห็นมาเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราอัปเดตให้หน่อย หมายถึงว่าโปรโมท เอาแบบให้เต็มเลยนะคะ พวกนางจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการมาทำงาน แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมาเลยสักคน
Usha. Imka Floof.
ทุกคน นี่คือพนักงานคนแรกที่เราจ้าง
Rena. Sabavia Vor.
แต่วันนี้ดันมาเป็น customer แล้วฉันจ้างแกมาแล้วแต่แกดันมาเป็น customer ไม่มาทำงานเนี่ยนะ
Ah.
อาจจะเป็นเพราะว่าจ้างแล้วก็อาจจะเริ่มงานในการเปิดร้านครั้งต่อไปก็ได้ เหลืออีกสิบชั่วโมงสุดท้ายแล้วทุกคน ก็ถือว่าขายดีอยู่นะ ตอนชำระเงินก็คือเรียกชำระเงินรัวๆเลยอะ แล้วก็แบบก็มีพลาดที่ไปชำระไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะคะ อ่ามาอีกคนละ วิ่งมาชำระเงินด่วนจ้า จะถึงสี่สิบไหมนะทุกคน อีกเก้าชั่วโมงเอง สองชั่วโมงสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องปิดร้านกันแล้ว ผลประกอบการก็ก่อนจะปิดร้านก็รู้สึกว่าก็ดีอยู่ มีคนมาซื้อของก็สามสิบห้าคน ก็จะเรียกว่าสามสิบห้าคนเนี่ย คือชำระเงินทันละกัน จริงๆจะชำระเงินไม่ทันอีกตั้งประมาณ สองสาม คนอยู่นะ เซ็งมากเลยอ่ะ
Dabishi Slekam? Yala Tinkop.
สองชั่วโมงสุดท้ายมาลุ้นกันว่ากลุ่มนี้จะมีใครซื้อไหมนะคะ ใครจะเป็น last customer นะใกล้ปิดร้านแล้วทุกคนรีบซื้ออย่ามัวแต่คุยเซ่ชอบคุยเรื่องไร้สาระจะไม่ค่อยคุยกันเรื่องที่จะซื้อของมากกว่า อ่า close แล้วนะ แล้วนี่ก็คือผลประกอบการนะคะ ก็คือมีเราเปิดสิบ เราเปิดสิบ เราเปิดร้อยชั่วโมง มีคนมาซื้อ สามสิบห้า คน ได้กำไรมา สี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบแปด ส่วน total wage อันนี้ก็จะหมายถึงว่าค่าจ้างพนักงานซึ่งเราเพิ่งจะจ้างเพิ่งจะเปิดร้านครั้งแรก พนักงานก็เลยจะยังไม่มาทำงาน จะมาทำงานในในการเปิดร้านในครั้งถัดไป ครั้งนี้ก็เลยไม่ต้องมีการจ่ายพนักงานนะคะ ก็เป็นศูนย์ก็เลยได้กำไรมาเหนาะๆเลย สี่หมื่นสาม พันหกร้อยสามสิบแปด เอาจริงๆพนักงานเราก็ไม่ต้องจ้างแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกทำสองคนก็ ก็ได้อยู่มั้ง ตอนนี้เราก็ปิดแล้วนะคะ ก็พนักลูกค้าก็กำลังจะทยอยออกจากร้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนไหนที่ขายดีนะคะ เรามาดูที่เบเกอรี่กันก่อน ที่เบเกอรี่เนี่ย ก็มีคนซื้อของอยู่บ้างนะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับขายหมดอะไรไปซะทีเดียว ส่วนดอกไม้ก็นังนี้ก็เหมือนจะขายดีระดับปานกลางอยู่นะ ก็ประมาณนี้ ส่วนในโซนของเสื้อผ้านะคะ ก็แบบมีลูกค้าแบบลองชุดแล้วชอบ ก็ลองแล้วก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนพวกของสังคโลกพวกเนี้ยก็ขายดีอยู่นะคะ ขายได้หลายชิ้นเลย ส่วนเสื้อผ้าลูกค้าก็แบบชอบลองแล้วก็ซื้อทันทีนะคะ ก็จะประมาณนี้ ร้านเสื้อผ้าก็ขายในระดับที่ปานกลาง ส่วนรูปภาพนี่เหมือนกับว่าจะขายดีสุด เพราะว่าเหลืออยู่แค่สามรูปเองนะคะ ก็ถือว่าขายดีนะเนี่ย รูปภาพนะคะ อ่ะ ร้านของเราจะมีทั้งหมดสี่ส่วนก็ประมาณนี้ ร้านเบเกอรี่ ร้านดอกไม้ ร้านเสื้อผ้า แล้วก็ร้านรูปภาพนะคะ ผลประกอบการก็อย่างที่บอกไป ก็ถือว่าขายดี จะไม่ขายดีได้ไงล่ะ เปิดตั้งร้อยชั่วโมงนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็กำลังทยอยให้ลูกค้ากลับกันหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ review ร้านของเราที่เพิ่งจะเปิดครั้งแรกก็ถือว่าบูมแล้วก็ปังอยู่พอสมควร สำหรับใครที่อยากจะดูการเปิดครั้งถัดไปนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปถัดไปได้เลยนะคะ กดติดตามด้วยละกันนะคะ จะได้จะได้ดูว่าเราจะเปิดร้านต่อไปเนี่ย จะเป็นร้านแบบไหนนะคะ ก็อาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องปิดการขายในในเท่านี้ก่อน อ้อ แล้วก็ก่อนจะปิดไปก็จะบอกนิดนึงว่าสำหรับทุกร้านในการเปิดครั้งถัดไปเนี่ย เราก็จะมีการ restock สินค้าพวกของที่เราขายไปแล้วเนี่ย เราสามารถ restock สินค้าเพื่อให้เราสามารถขายของเดิมได้ในครั้งถัดไปหลังจากเราเปิดร้านนะคะ ก็ในการ restock ก็จะประมาณนี้ก็ให้ซิมมากดที่ตัวป้ายแบบเนี้ย แล้วก็กำลัง restock สินค้านะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แล้วก็จะต้องมีการหักเงินออกไปแบบเนี้ย ร้านก็ประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันช่างน่าซื้อน่าขายมากเลยทุกคน ชอบมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปซื้อนะ Get to Work นะคะของ The Sims สี่ มีหลายอาชีพเลยนะคะ แล้วครั้งถัดไปถ้ามีโอกาสก็จะมา review อาชีพคุณหมอนะคะ เพราะตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้ทำงานเป็นอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เป็นสตาฟอยู่ในโรงพยาบาลก็บริการลูกค้าบริการคนไข้ดูแลคนไข้รักษาคนป่วย เดี๋ยวเรามา review กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วกัน แล้วก็มาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็มาอุดหนุนร้านของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ